ครับผมก็นะพามาแลกเงินที่ตลาดแลกเงินท่าขี้เหล็กนะตอนนี้เอาเงินไทยหนึ่งพันบาทนะแต่แลกเงินพม่าได้เท่าไหร่ไม่รู้เห็นว่าเงินพม่านี่ลงนะ อ่าตอนนี้เป็นที่เรียกว่า อ่าตลาดแลกเงินนะถ้ามาท่าขี้เหล็กนี่เอาเงินพม่าเงินไทยมาแลกได้นะผม อ่าตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ ได้เกิดดิมาดิ
ตอนนี้ครับได้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เจ็ดพันห้าร้อยครับ
อ่าหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อย
อ่าหกร้อยหกร้อย
จัด
หกร้อยจับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยจาดเนาะ
ครับผม
ครับผมเงินไทยหนึ่งพันบาทนะ เงินพม่าช่วงนี้ลงแล้วก็เดี๋ยวอ่า แลกตัวนี้เดี๋ยวจะไปดูที่เชียงตุงนะผม ตอนนี้แลกมาหนึ่งพันบาท
ไปแกเลื่อนเนาะ
ได้หนึ่งแสน อ่าหนึ่งแสนอะไรก็
หนึ่งพันหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น
หนึ่ง
เจ็ดพันหกร้อยครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อยจานผมเงินไทยหนึ่งพันบาทวันนี้นะ ตอนนี้ร้านร้านรับแลกทั่วไปนะเงินอย่างได้ลาได้หมดเนาะ ครับผมแลกได้หมดฮะเดี๋ยวไปดูอ่าดูเรื่องราวอยู่ต่อผมผมผมพม่า แอบพม่าได้ใช้เงินพม่าเงินจัดสบาย เงินไทยก็ใช้จ่ายได้ผมเงินพม่าใช้จ่ายได้มาแลกตรงนี้ได้ อัตราแลกเงินขึ้นขึ้นลงลงนะไม่แน่นอนเนาะมันจะก็ขึ้นมันจะก็ลงเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผมไม่แน่นอนนะ ครับผมขอบคุณครับผม